หากคุณต้องการมีรายได้จาก Blog ไม่ว่าจะในฐานะของเจ้าของ Blog หรือผู้ให้บริการทำเว็บไซต์ และนักเขียนบทความมืออาชีพ หลักสูตรออนไลน์ Professional Blogging ชุดนี้สำหรับคุณครับ สวัสดีครับ ผมพอล พรพรหมเจ้าของเว็บไซต์ CEO Channels และโรงเรียนออนไลน์ expertcity.com วันนี้จะมาแนะนำหลักสูตรออนไลน์ Professional Blogging ที่จะช่วยให้คุณมีความรู้และความเข้าใจถึงแก่นธุรกิจเว็บไซต์จาก mindset ของผู้ประกอบการอย่างแท้จริง และสามารถผลิตคอนเทนต์ออนไลน์อย่างมืออาชีพ เพื่อนำไปใช้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ Blog ของคุณเอง หรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองสำหรับนำไปรับงานสร้างเว็บไซต์ และเขียนบทความให้กับลูกค้าของคุณ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้และค้นพบในคอร์สนี้ได้แก่ วิธีสร้างรายได้ปีละ 7 หลักจากการเป็นเจ้าของ Blog วิธีเขียนบทความที่จะดึงดูดผู้เยี่ยมชมหลักแสนคนต่อเดือนเข้ามาใน Blog วิธีเขียนคอนเทนต์ที่ง่ายต่อการติดหน้าแรกของ Google Search Engine วิธีสร้าง Blog ให้สวยงาม และดูยิ่งใหญ่คล้ายกับเว็บไซต์ชื่อดังต่างๆ บนโลกออนไลน์ วิธีใส่ระบบ User Generated Content เพื่อให้แฟนคลับของคุณช่วยเขียนคอนเทนต์ให้กับ Blog ของคุณเอง และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้จะสอนคุณแบบ step by step จับมือทำทุกขั้นตอนการทำงาน โดยที่คุณไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อน คอร์สนี้เริ่มจากศูนย์จนคุณสามารถที่จะสร้าง Blog และก็ทำคอนเทนต์อย่างมืออาชีพ จากโปรแกรม Wordpress ภายใน 1 วัน และโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องแตะ coding สักตัวเดียว ก็สามารถที่จะมี Blog หรือว่าเว็บไซต์อย่างสวยงามได้ครับ คอร์สนี้เรียนออนไลน์ และมีแบบทดสอบวัดผลความรู้ พร้อมกับใบประกาศเมื่อจบหลักสูตร นอกจากนั้นคุณยังสามารถจัดตารางเรียนได้ตามความสะดวก และถ้าหากว่าคุณลืมจุดไหน ก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าคอร์สนี้คุณสามารถที่จะกลับมาทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ หลักสูตร Professional Blogging เปิดลงทะเบียนแล้ว โปรดเลื่อนดูรายละเอียดและวิธีสมัครที่ด้านล่างได้เลยครับ